กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เรามาที่วัดชุมพลบุรีนะคะที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะด้านหน้าของเรานี่ก็เป็นพระเดชพระคุณพระอาจารย์นะคะที่ว่าท่านมีพระเครื่องเยอะมากเลย ไม่ว่าแต่เป็นพระเครื่องหลวงปู่ไหนหลวงปู่ไหนเนี่ยนะคะท่านก็มีเยอะมากเลยนะคะแต่ว่ามาวันนี้นะคะมีความสนใจอยากจะให้ท่านพระเดชพระคุณพระอาจารย์นะคะได้ พูดถึงความเป็นมาของการสร้าง พระบรมธาตุเจดีย์นะคะว่าวัตถุประสงค์ในการสร้างสร้างขึ้นเพื่ออะไรแล้วก็มีวัตมีวัตถุประสงค์อย่างไรแล้วก็ตอนนี้ดำเนินการสร้างไปเท่าไหร่แล้วแล้วก็กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
อ่าเจริญพร
ค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้กล่าวถึง การสร้างนะคะประวัติความเป็นมาของการสร้างว่าด้วยเหตุใดที่ว่าพระอาจารย์เนี่ยมีความต้องการอยากสร้างเป็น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 เจดีย์นะคะเป็นเป็นพระบรมธาตุเจดีย์ค่ะอาจารย์
คือ ที่ได้สร้างเนี่ยก็เกี่ยวเนื่องมาจาก อพอมาอยู่วัดป่าชุมพลบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็พอมาอยู่แล้วก็มีผู้นำอธิธาตุนะแล้วก็พระบรมสารีริกธาตุของครูบาอาจารย์มาถวายไว้มากพอสมควร
อืม อ๋อ
ก็เลยคิดว่าอยากหาที่ประดิษฐานให้เหมาะสม มากกว่าการเก็บไว้ในตู้อะไรอย่างนี้นะ ก็เลยว่า
อ๋อ
สิ่งที่พระองค์ทรงบอกว่าถูปรหาบุคคลสี่ประเภท อันได้แก่พุทธเจ้าหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่ง พระอรหันต์หนึ่ง แล้วก็พระเจ้าจักรพรรดิหนึ่งเนี่ย ต้องหาที่ที่เหมาะสม แล้วก็ ให้ผู้คนได้มากราบไหว้ ก็เลยคิดจะดำริที่จะสร้าง
อืม
แต่ก่อนที่จะสร้างนะก็เลย ตั้งนะ ตั้งเขาเรียกว่าตั้งความหวังไว้สองอย่าง คือหนึ่ง นะ ถ้ามีผู้ที่ถวายที่ที่เหมาะสม อ่า ก็จะสร้าง สอง พอดีว่าศรัทธาในองค์หลวงปู่ทวดนะ มาตั้งแต่สมัยเป็นโยมก็เลยว่าถ้ามีผู้จะถวาย รูปเหมือนหลวงปู่ทวดขนาดองค์จริงเนี่ย ก็จะ ก็จะสร้าง บังเอิญว่าปีนั้นก็มีโยมแม่บุญธรรมนะ ท่านมา
อืมอืมอืม
ท่านมาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนะ พอทอดกฐินเสร็จท่านก็ปรารภว่าจะสร้างหลวงปู่ปู่ทวดถวาย
อ่าฮะ
นะ ซึ่งเราไม่ได้เอ่ยปากท่าน ท่านก็ เหมือน เหมือนว่าอยากสร้างนะ ท่านก็เลย ก็เลย ก็เลยว่าความปรารถนามันสำเร็จเป็นหนึ่งอย่างแล้ว
อ่า
ก็เหลือที่ดิน ก็ปรากฏว่าไอ้ที่สร้างในปัจจุบันเนี่ยมีโยมที่เป็นเจ้าของที่เนี่ย ปรากฏว่าท่านมาดำริที่จะ ให้เราซื้อที่ของท่าน เพราะว่าท่านจะขายในราคาถูก ซึ่งปกติท่านจะขายไร่ละสี่แสน
อืม
แต่แต่ว่าถ้าขายให้วัดท่านจะขายให้ประมาณสองแสนห้า ก็เลยว่าช่วงนั้นมีปัจจัยเหลืออยู่ประมาณแสนสองนะ ก็เลยมัดจำท่านไปแสนหนึ่ง พอ ข้ามไปหนึ่งวันตอนเช้าท่านท่านมามาทำบุญที่วัดท่านก็ปรารภว่าที่ตกลงว่าจะขายที่ดินท่านบอกว่าท่านท่านไม่ขายแล้ว
อ๋อ
ท่านไม่ขายแล้วก็ท่านเลยบอกว่าขอยกถวาย
<clears throat> อ๋อสาธุ
ขอยกถวายทั้งหมดซึ่งเนื้อที่ทั้งหมดมันประมาณ
ๆค่ะ
ประมาณห้าไร่
โอ้โฮ
ซึ่งก็ที่ติดกับวัดถ้าขายจริงๆนะก็ณตอนนี้ก็น่าจะหลายล้านอยู่เหมือนกัน
เป็นล้านเนาะ เออใช่ใช่ค่ะ
ท่านก็เลยว่าเออสิ่งที่ปรารถนาครบสองอย่างมันครบแล้วก็เลยตั้งใจที่ที่ที่จะทำเจดีย์นี้ขึ้นมานะก็เลยหาแบบอะไรมาสร้างซึ่งตอนนี้เริ่มสร้างวางศิลาฤกษ์ไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมีนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
อืม
สอง
อือฮึ
นะหกสิบสอง อ่าก็เริ่มทำมาณตอนนี้ก็ สร้างก่อสร้างไปแล้วทั้งส่วนฐานส่วนกลางแล้วก็ เป็นเจดีย์สเตนเลสเพราะว่า ถ้าทำเป็นปูนเนี่ย หนึ่งนะอายุปูนมันไม่นานนะก็เลยทำเป็นเจดีย์สเตนเลส นะแล้วก็ถือว่า ถ้าทำเสร็จเนี่ยจะถือว่าเป็นเจดีย์ที่ทำด้วยสเตนเลสทั้งองค์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยเพราะตอนนี้สูงประมาณสามสิบแปดเมตร
อ๋อ อื
สามสิบแปดเมตรซึ่งตอนนี้ดำเนินการสร้างไปสี่ปีนะรวมปีนี้ด้วยนะก็หมดงบประมาณไปไปเก้าล้านบาทแล้ว
ม ๆ ๆ อ๋อ ค่ะสาธุค่ะ
เก้าล้านบาทก็เลย ก็สร้างไปเรื่อยเพราะว่าอย่างที่อาตมาสร้างอยู่ก็ไม่ได้ไม่ได้ ออกฎีกาอะไรคือประกาศประกาศบอกปากเปล่านี่แหละให้คนมาร่วมบุญได้ก็
อืม ทีนี้วัตถุประสงค์ในการสร้างมหาเจดีย์นี้ ถ้าแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ท่านมีความคิดว่ามันจะมีประโยชน์ต่อมวลมหาชนอย่างไรบ้างคะท่านพระอาจารย์
ประโยชน์นะคือมองมองมองไปไปได้หลายรูปแบบนะประโยชน์คิดว่าจริงๆแล้วอยากหนึ่งหาที่ประดิษฐาน
อือฮึ
อธิธาตุครูบาอาจารย์ให้ให้ให้ทุกคนได้กราบไหว้เพราะว่า
อืม
อธิธาตุบางบางส่วนเนี่ยนะที่เราเก็บมานะบางส่วนก็เริ่มแปลสภาพเป็นพระธาตุ
อะฮะ
หลายๆองค์ ก็เลยว่า
ค่ะ
เป็นเพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าไอ้ผู้ที่ปฏิบัติตามอริยมรรคนะมีองค์แปดของพระพุทธเจ้าที่กล่าวไว้เนี่ยก็ยังมีผู้บรรลุมรรคผลคือไม่พ้นสมัยจนถึงปัจจุบันก็ยังมีนะ
อืม
บางอย่างก็เป็นฆราวาสนะ ก็เป็นฆราวาสที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยท่านปฏิบัติตามแนวทางของ
อือฮึ
หลวงหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
อืม
นะในการ ฟังเทศน์เรื่องนิพพิทานะหรือว่าการปฏิบัติเพื่อก้าวสู่มรรคมรรคผลนิพพานเนี่ย เป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงนะโยมผู้หญิงคนนี้นะเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียง ป่วยได้ประมาณแปดเดือนนะฟังแต่เทศน์หลวงพ่อฤาษีลิงดำเมื่อ เมื่อเสียชีวิตไปแล้วนะลูกชายก็เอาไปเผาคือทำการฌาปนกิจเสร็จแล้วก็
อือฮึ
ปรากฏว่าอีกไม่กี่วันคือจะนำอังคารและอธิธาตุเนี่ยไปลอยไปลอยน้ำ นะปรากฏว่าระหว่างที่รอพี่สาวไปซื้อดอกไม้เนี่ยปรากฏว่าเอาพานมาวางที่หออธินะมาวางไว้ที่ที่ที่หน้าบ้านแล้วก็เปิดดูพอเปิดดูก็ปรากฏว่าอธิธาตุเนี่ย
แปรสภาพ
กระดูกเนี่ยแปรสภาพเป็นพระธาตุนะ
อ้อ
สวยมากนะจริงๆ ที่จริงในเพจก็อยากอยากจะเอาลงเหมือนกันนะชื่อคุณแม่ละเอียดรัตนวิชัยนะท่านก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงแต่ว่าชอบฟังเทศน์นะของพ่อฤาษีดำมาตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสยิ่งมาช่วงหลังป่วยก็
อื มอือ ๆ
มาปฏิบัติธรรมและฟังเทศน์ของท่าน ก็ถือว่าในยุคยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยผู้ที่บรรลุมรรคผลเนี่ยก็ยังมีอยู่เป็นเครื่องยืนยันนะอย่างน้อยที่ครูบาอาจารย์ว่าอย่างน้อยที่แปลเป็นพระธาตุเนี่ยอย่างน้อยคือเข้าสู่กระแสพระนิพพานคือได้บรรลุโสดาบัน
แล้วในบรมธาตุเจดีย์นี้ ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เป็นอธิธาตุของอุบาสกอุบาสิกาที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี้ อ่า พระเดชพระคุณจะ นำมาไว้ในมหาเจดีย์นี้ด้วยไหมคะ หรือยังไง หรืออาจจะสร้างไว้ต่างหากหรือยังไงแบบไหน
ในในในเจดีย์เนี่ยก็จะมีบุษบกที่ทำทำไว้เนี่ยเพื่อประดิษฐานเป็นแยกเป็นของครูบาอาจารย์
อืม
บางส่วนก็จะเป็นของฆราวาสนะจะเป็นแม่ชีบ้างเป็นโยมผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้างก็จะเอาไม่เห็นนะแล้วก็จะมีประวัตินะจะมีประวัติว่าเออมีความเป็นมายังไงเนี่ยหรือปฏิบัติตามแนวทางไหนนะเพราะว่าพระพุทธเจ้าเองทรงสอนแล้วก็บัญญัติเรื่องกรรมฐานไว้ถึงสี่สิบกอง
อืม อืม
นะแต่ละคนแต่ละเนี่ยก็ยังมีจริตแต่คนไม่เหมือนกัน อ่าอย่างสมมติว่าอย่าง สายหลวงพ่อสดนะท่านก็ บริกรรมด้วยสัมมาอรหังสายหลวงปู่มั่นก็พุทโธอะไรเนี่ย
อืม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 
ก็ถือว่า แม้จะปฏิบัติ ตามแต่ละแบบแต่อย่างมันแต่จุดมุ่งหมายทุกคันทุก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 แนวทางในการปฏิบัติคือเข้าไปสู่นิพพานอันเดียวกัน
อื
นะก็เลยว่า
ม
ในการที่ทำเจดีย์นี้เนี่ยไม่ได้แยกว่าเป็นพระธรรมยุทธ์หรือมหานิกายคือจะเก็บรวมครูบาอาจารย์ทุกสาย นะไม่ว่าภาคเหนือภาคใต้หรือว่าต่างประเทศก็มีบางส่วนบางส่วนก็จะมามาประดิษฐานที่นี่ให้เห็น แล้วก็พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะคิดว่าต่อไปทุกเย็นเนี่ยประมาณทุ่มหนึ่งก็จะเปิดโอกาสให้โยมมาร่วมทำวัดสวดมนต์ภาวนาณตรงนี้ นะไม่ใช่ว่าสร้างเพื่อให้คนได้มากราบไหว้เฉยเพื่อให้คนได้มาประพฤติปฏิบัติด้วย นะให้ได้เป็นแนวทางนะเพราะว่าเรื่องของ คนเรานะมันมีสองแบบคือมีทั้งจิตใจและร่างกายเนาะพูดถึงว่าถ้าเอาแต่ร่างกายอย่างเดียวไม่เอาจิตใจนะเวลามีปัญหาอะไรมาไม่มีภูมิคุ้มกันคือไม่มีธรรมะเข้าไป
อืม อืม
ควบคุมจิตใจเนี่ยนะบางทีบางอย่างก็อาจจะ ทำอะไรไปด้วยความไม่มีสติยับยั้งก็ถือว่ามันต้องประกอบด้วยสองส่วนคือเรื่องของ กายและจิตใจซึ่งต้องประกอบด้วยคุณธรรมคุณงามความดีเหมือนกัน
ค่ะ